วิกฤตในเมียนมายังไม่เห็นสัญญาณว่าจะคลี่คลายขณะที่รัฐบาลทหารก็ยังเดินหน้าปราบปรามกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยความรุนแรงนะคะจนถึงขณะนี้มีรายงานว่าคนเสียชีวิตเกินกว่า เจ็ดร้อย คนแล้ว อีกด้านหนึ่งสัญญาณการติดต่อสื่อสารโดยเฉพาะระบบอินเทอร์เน็ตก็ถูกตัด ได้เห็นความพยายามของประชาชนคนเมียนมาที่จะสื่อสารผ่านหลากหลายรูปแบบค่ะโดยเฉพาะการใช้จดหมายกระจายข่าวเพื่อที่จะให้ถึงกันได้ง่ายติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
เพลงทเวติสาหรือคำสัญญาด้วยเลือด ถูกนำมาขับร้องเมื่อผู้ประท้วงออกมาร่วมประท้วงไฟฉาย อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่ถูกนำมาใช้เพื่อต่อต้านรัฐประหาร หลังกองทัพปราบปรามประชาชนอย่างต่อเนื่อง ทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วมากกว่า เจ็ดร้อย คน และถูกจับกุมร่วม สามพัน คน การใช้สัญลักษณ์ต่างๆ เป็นหนึ่งช่องทางที่ชาวเมียนมาใช้สื่อสาร ท่ามกลางการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตเกือบทุกช่องทางในเมียนมา อีกด้าน ผู้ประท้วงเมียนมาผุดช่องทางการสื่อสารผ่านจดหมายข่าว ภายใต้ชื่อโมโลตอฟ หรือระเบิดขวด เพื่อส่งต่อข้อมูลระหว่างกัน ลินตัน ชื่อสมมุติของบรรณาธิการจดหมายข่าวโมโลตอฟ ระบุว่าขณะนี้มีหลายกลุ่มที่ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ใต้ดิน หลังกองทัพปิดช่องทางการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ต จดหมายข่าวจัดทำในขนาด เอ ห้า สามารถพิมพ์ได้ง่ายจากเครื่องพิมพ์ตามบ้าน กองบรรณาธิการโมโลตอฟใช้วิธีพิมพ์แจกจ่ายในชุมชน และอัปโหลดเพื่อให้ผู้ที่สนใจนำไปกระจายต่อ
ဝေမယ်ပေါ့နော်။ကျွန်တော် အဲ့ P D F အတွက်အဲကျွန်တော်တို့ download version လေးကျွန်တော်တင်လိုက်တယ်။တင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာလူကိုးထောင်ကျော် download လုပ်တယ်။ပြီးတော့အမျိုးမျိုးအနေနဲ့ကလူငယ်တွေကသူတို့ကသူတို့ဟို copy နဲ့သူတို့ကသူတို့ထုတ်ပြီးသူတို့ကသူတို့ဝယ်ကြတယ်။ကျွန်တော်ကရန်ကုန်နဲ့မန္တလေးဆိုလို့ရှိရင်မန္တလေးမှာလည်းသုံးထောင်လောက်ဝေပစ်တယ်ကြားတယ်။ကျွန်တော်တို့ဒီရန်ကုန်ဘက်မှာကျတော့ငါးထောင်ကျော်ကျွန်တော်တို့ဖြန့်ပစ်တယ်။မြို့နယ်အသီးသီး
ภายใต้กฎหมายใหม่ การเผยแพร่ข้อความใดที่ส่งผลต่อการขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ หรือกระทบต่อความสงบเรียบร้อย อาจมีโทษจำคุกถึง สาม ปี บรรณาธิการจดหมายข่าวโมโลตอฟ ระบุว่าการแจกจ่ายจดหมายข่าวที่มีเนื้อหาต่อต้านรัฐประหาร เสี่ยงต่อการถูกจำคุกร่วม สิบ ปี แต่เชื่อมั่นว่าจะมีเยาวชนจำนวนมาก สานต่อการผลิตและเผยแพร่จดหมายข่าว แม้กองบรรณาธิการถูกจับกุม
ဆိုတော့ဖြစ်လိမ့်မယ်။ဘာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့တွေကတယောက်ဖမ်းခံတာဖြစ်ဖြစ်ကျွန်တော်တို့သတ်ခံတာဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုဖြစ်ပေမဲ့ဖြစ်မယ်ဆိုရင်တော့မှကျွန်တော်တို့ကသယ်ဆောင်သွားမယ်မိုလိုတော့ကိုသယ်ဆောင်သွားမယ်ကျွန်တော်တို့လူငယ်တွေအများကြီးရှိတယ်။ကျွန်တော်တို့နဲ့ချိတ်ဆက်ထားတဲ့လူအားလုံးရှိတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တယောက်ကျလဲနောက်တယောက်တက်လာမှာပဲတယောက်ကျလဲနောက်တယောက်တက်လာမှာပဲ။အဲ့တော့ဒီတော်လှန်ရေးအောင်ဒီအထိမိုလိုတော့ကဆက်ရှိနေဦးမှာပဲ။
ไม่เพียงการสื่อสารด้วยสัญลักษณ์และสื่อสิ่งพิมพ์ เด็กรุ่นใหม่ในเมียนมายังใช้ช่องทางเกมออนไลน์เพื่อส่งสารไปยังนานาชาติผ่านเกม Play Together ที่ผู้เล่นสามารถจัดการประท้วงออนไลน์และสื่อสารกับผู้เล่นเกมทั่วโลก ด้านองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐเมียนมาซึ่งขณะนี้ถูกคุมตัวอยู่ ถูกตั้งข้อหาเพิ่มฐานละเมิดกฎหมายจัดการภัยพิบัติแห่งชาติ องซานซูจีถูกตั้งข้อหาแล้วทั้งหมด หก ข้อหา ได้แก่การละเมิดกฎหมายความลับทางราชการ โทษจำคุกสูงสุด สิบสี่ ปี ลักลอบนำเข้าเครื่องรับส่งวิทยุ ละเมิดข้อบังคับการควบคุมโควิด สิบเก้า เผยแพร่ข้อมูลที่อาจจะกระทบต่อสังคม รับสินบน และละเมิดกฎหมายการจัดการภัยพิบัติแห่งชาติ มีรายงานว่าองซานซูจีร้องขอต่อศาลเพื่อพบทนายความ เพราะที่ผ่านมาการให้การและพบทนายความทำผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยตลอด ทนายความของเธอระบุว่าถูกห้ามไม่ให้ข้อมูลสถานการณ์การประท้วงและการปราบปรามที่เกิดขึ้น ชลันทรโยธาสมุทรไทย พี บี เอส รายงาน
ช่วงนี้